ตายแล้วยิ่ง broadcast ลูกค้ายิ่งบล็อกเพิ่ม แล้วแบบนี้จะตามให้พวกเขากลับมาซื้อได้ยังไง ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะวันนี้โค้ชเจนเจนมีเทคนิคตามตื้อลูกค้าที่บล็อกบน LINE OA ให้กลับมารักมาซื้อเหมือนเดิม แค่ ห้า ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ง่ายๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเปิดบัญชีโฆษณาโดยเข้าไปที่ ad manager dot line dot biz แนะนำทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ เข้าไปสร้างบัญชีแล้วก็ตั้งค่าบัญชีให้เรียบร้อยกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ให้คุณสร้างกลุ่มเป้าหมาย โดยที่คุณเข้าไปที่เมนูเลือกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เลือกเพื่อนที่บล็อกเราบน LINE OA กดบันทึกไว้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อไว้จะได้ไม่ลืมนะคะ ต่อมาค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการยิงโฆษณาแบบเต็มรูปแบบโดยการเข้าไปเลือกแคมเปญโฆษณาค่ะ โดยกำหนดวัตถุประสงค์ของแคมเปญที่คุณต้องการ ถัดมานะคะ ขั้นตอนที่สี่ให้คุณแก้ไขกลุ่มเป้าหมาย เลือกกลุ่มเป้าหมายที่คุณสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใช้เวลาหน่อยแต่ได้ผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เติมเต็มด้วยคอนเทนต์ที่โดนใจกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ส่งเสริมด้านการขายเช่นโปรโมชั่น หรือจะเป็น value content ที่ให้ข้อมูลที่เขายังติดปัญหาอยู่ ทำยังไงก็ได้ค่ะให้เขารู้สึกว่ากลับมาแล้วคุ้มค่าค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าที่เคยบล็อกเราไปบน LINE OA ก็ใจอ่อนกลับมารักเราอีกครั้งค่ะ ลองเอา ห้า ขั้นตอนนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ